ในในเรื่องของ รายชื่อที่ถูกเสนอมาให้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ ทางพรรคเองก็มีอยู่สามรายชื่อนะครับมีทั้งคุณแพทองธารแล้วมีทั้ง ท่านอาจารย์ชัยเกษมด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องก็ต้องคอยให้กรรมการบริหารเป็นคนเคาะก่อนนะครับว่าจะเป็นใครนะครับณจุดนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับจนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่า โซฟาก็ยังไม่มีการพูดคุยกันมากกว่านั้น ผมเชื่อว่าคณะเจรจาก็คงจะมีการไปเจรจาใน เร็ววันนี้แหละผมคิดว่านะครับอาจไม่อาจจะเป็นเย็นนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้ นะครับก็คงมีแนวทางในการที่จะร่วมทำงานกันต่อไปอย่างไรนะครับแล้วก็ในแง่ของแกนนำ จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าจะเป็นเพื่อไทยยังไงใน ในลำดับต่อไปนะครับ ผมว่าเรื่องการโหวตครั้งเดียวก็เป็นก็ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานอันหนึ่งนะครับซึ่งผมว่าการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไป ก็ต้องคิดให้ดี นะครับต้องมีการ เจรจาให้เหมาะสม ผมว่าชัดเจนถ้าเกิดมี พรรคที่จะเสนอนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปเนี่ย เรื่องหนึ่งสองเนี่ยต้องไม่อยู่ใน ใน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 การแก้ไขหรือการยกเลิกนะครับอันนี้ชัดเจน นะครับไม่งั้น
เพื่อที่จะให้เพื่อไทยเพื่อที่
เมื่องั้นเมื่องั้นจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากทั้งสวแล้วก็อีกหลายๆพรรคก็ตามที คณิตศาสตร์มันค่อนข้างที่จะพื้นฐานมากๆเลยนะครับนับดูก็รู้นะครับว่าเรื่องอะไรเป็นอะไรผมคงพูดแทนก้าวไกลไม่ได้นะครับแต่ว่าของพรรคเพื่อไทยนี่เราคงต้องมีการพูดคุยกัน
ที่ไม่เอาหนึ่งสอง
นะครับชัดเจนถ้าเกิดเราจะเป็นแกนนำเรื่องนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้อง ที่ต้อง ที่น่าจะต้องหยุดลงไป ขึ้นอยู่กับว่าสุดทางนี่คืออะไร นะครับสุดทางนี่คือการที่ทางก้าวไกลไม่สามารถส่งนายกรัฐมนตรีได้แล้วนี่ถือเป็นสุดทางหรือยัง นะครับอันนี้ก็ต้องฝากไปที่คณะเจรจาของทั้งแปดพรรคของเราว่านี่คือสุดทางหรือยัง ถ้าเกิดสุดทางแล้วนะครับก็ต้องมาพิจารณาว่า พรรคที่มีคะแนนอันดับสองต่อไปเนี่ย จะรับการมอบหมายหรือเปล่าจะตกลงกันได้หรือเปล่านะครับก็อยากให้ทุกอย่าง ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับเพราะยังไงเราก็ยังร่วมอุดมการณ์กันอยู่ดี นะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของการ ที่อยากให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เรื่องของจิตใจที่เป็นประชาธิปไตยนะครับตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่า
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ